สวัสดีค่ะ ดิฉันอ้อมมาย่นค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม สิบ กว่าปี ก็ไม่ได้คิดที่จะรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันเลย ตอนที่เราเป็นอยู่เราไม่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร เราก็น่าจะอยู่แบบนี้ได้ คนที่ใกล้ชิดเราเขาไปรักษาในในทางนี้ อาการเขาแย่ลง แย่ลงในที่สุดก็จากเราไป เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่รักษาทางนี้อยู่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ของเราอยู่ได้มาสิบกว่าปี ปีที่ห้า น้ำเหลืองจะเริ่มไหลออกจากหัวนม ไหลออกมาแล้วเราก็ ก็รู้ตัวแล้วว่ามันมันก็ใกล้เวลาของเรามาทุกที แต่เราก็ยังไม่ไม่คิดจะรักษาอะไร จนในที่สุดเต้านมมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาการทุกอย่างในตัวนี้ก็จะจะแย่ลงมาเรื่อยๆ เราจะทานอาหารได้น้อย ทานอาหารได้น้อย ทานรสจัดไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เต้านมที่น้ำเหลืองไหลนี่ ตรงหัวนมก็จะหยุดไหลแต่กลายเป็นแผลพุพองที่ที่ด้านรอบรอบข้างเต้าแทน แล้วก็จะมีเป็นแผลแตกออกมา จากนั้นอาการจะแย่ลงคืออาหารก็กลืนไม่ได้ ต้องใช้เป็นอาหารเหลวแทน แล้วนอนไอทั้งคืนเป็นตะคริว คือทุกอย่างมันมันมันแย่ลงแย่ลงมาเรื่อยๆ สามีได้พบกับนวัตกรรมแอปโก้ไปหามาให้ให้ทดลองใช้ เราก็บอกว่าไม่ไม่ต้องซื้อมาหรอกคงคงไม่ทันแล้ว สามีบอกว่ายังไงก็ต้องลอง เพราะว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันไม่ต้องทำลายเซลล์ดีในร่างกายของเรา เข้าไปฆ่ากับเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะ อย่างน้อยต้องให้ลอง เราก็เลยเราก็เลยทดลอง เรารู้สึกตัวเองว่าทำไมเราไอน้อยลง ไอน้อยลง แล้วเป็นตะคริวที่เป็นทั้งคืนนี้ก็จะเป็นห่างลง แล้วอาการที่หายใจไม่สะดวก เราก็ดีดีกลับขึ้นมาทุกอย่างเลย จากที่เดินก้าวขึ้นมาได้ได้แค่สามขั้น ค่อยๆเดินขึ้นไปได้ถึงสิบเจ็ดขั้น โดยที่ไม่ต้องพัก ปกติสามขั้นนี่ก็ต้องพักเหนื่อย คือแบบจะไม่ไหวแล้ว แล้วที่ปากเปื่อย คอ คอกลืนอาหารไม่ได้ก็เริ่ม เริ่มกลืน กลืนได้ดีขึ้น พอผ่านไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่ ที่เราเคยเป็นเนี่ย มันจะดีขึ้นกลับเหมือนคนปกติทุกอย่างเลย ผ่านไปห้าเดือน เราสามารถออกไปทำงานเหมือนคนปกติได้ ไปเที่ยวได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของนวัตกรรมแอปโก้ได้สามปีกับสิบเดือนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ